คือบรรยากาศเต็นท์ที่เรานอนนะครับ วันนี้ดวงจันทร์ขึ้น สวยงาม นู่นครับ ดวงโตแดง ฝั่งนั้นเป็นภูเขาครับ เราอยู่บนที่สูงก็จะเห็น ด้านล่างเป็นไฟ ดวงจันทร์บนท้องฟ้าครับ วันนี้เปิดแอร์นอน เย็นสบาย พอดีเรายังไม่เข้าแอร์ครับ เราต้องหาที่แขวนไฟ นี่ พอได้ครับผม ประมาณนี้ครับคืนนี้ เรายังกินข้าวข้างนอกอยู่นั่งเล่นปลูกบ้านนี่อีกหลังหนึ่งก็ มองวิวได้เหมาะครับ ไฟแถวด้านล่างครับ อันนี้จะเป็นงานศาลเจ้าพ่อคลักอีกประมาณสัก 2-3 วันครับ สักครู่คงได้อาบน้ำอาบท่าครับผม นี่ครับ นั่งชิวๆแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็กำลังจะไปซื้อเนื้อตลาดคลองถมเพื่อที่จะมาทำซอยจุ๊ แล้วก็วันนี้ก็จะกางเต็นท์นอนนอกบ้านดูครับ มันจะมีกระท่อมเก่าๆอยู่หลังบ้านแต่ก่อนมันจะอยู่คล้ายๆอยู่ในป่าครับมีต้นไม้ขึ้นเยอะแต่พักหลังนี้เขาตัดออกไปบ้างแล้ว เห็นว่าโล่งๆเพื่อที่จะให้ลมโกรกเย็นสบายเหมือนกับว่าเราแคมปิ้งอยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมจะนำแอร์เคลื่อนที่มาไว้ในเต็นท์แล้วก็นอนในกระท่อมหลังบ้าน ตอนนี้เราก็ไปซื้อเนื้อมาทำซอยจุ๊กันก่อนครับผม ไปกันครับ วันนี้มีตลาดนัดคลองถมครับ ก็จะมีเนื้อเขียงเนื้อวัวสดๆแล้วก็จะซื้อพวกปลาแห้งไว้ทำน้ำพริกนรกปลาย่างในวันอาทิตย์ที่เราไปแคมป์ที่เขื่อนกันครับจอดรถไว้หน้าปั๊มปตท.
ตอนนี้ที่ปั๊มปตท.ก็มี KFC แต่ว่าเป็น รถ6ล้อ ต่างประเทศก็ นิยมทำ ฟู้ดทรัค ทำ เป็นรถอาหารนะครับ แดดร่มลมตก ตลาดคลองถมบ้านไร่ ร้านอาหารทะเลโซนกุ้งเป็น โอ้กุ้งปลาหมึกน่ากินครับ
ทำไมทำเหมือนกองถ่าย
กระเทียม 35 บาท พริก หอมแดงไม่มีแล้วครับที่เก็บไว้เอาแบบอย่างนั้นอะ
เท่าไหร่ดีครับ
ขายยังไงครับ
โล50 บาท
ครึ่งหนึ่งไม่ต้องเอาเยอะ ก็อย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
50 บาท
ยังหา ปลาแห้งปลาช่อน ทะเลไม่เจอครับ เดี๋ยวเอาร้านเนื้อก่อน เนื้อกับตับ ครึ่งโลครับ แล้วก็เอาเพี้ยไปด้วยผม
คุยไปวะ
เดี๋ยวไปซื้อที่กรุงเทพครับวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องกลับ กรุงเทพส่วนเช้าวันอาทิตย์ค่อย เดินทางมาใหม่ ครับผมสวัสดีครับหลังจากที่ไปตลาดไปซื้อ เนื้อวัวสดๆนะครับใหม่ๆ เพื่อที่จะมาทำซอยจุวันนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ทำกัน เนื้อวัว สดๆใหม่ๆ พร้อม ตับครับ เพี้ย สำหรับวันนี้ผมจะนอนกระท่อมบริเวณหลังบ้านนะครับแต่ก่อน บริเวณตรงนี้มีต้นไม้เยอะแยะ ผมอยู่ในบนที่สูงนะครับผมจะแพนกล้องให้ท่านผู้ชมดูว่า คืนนี้ผมนอนแบบไหนครับ นี่ครับ กระท่อมที่จะนอน คืนนี้ ตรงนี้เราจะมาทำอาหารซอยจุ มองไปด้านหลังเราจะเห็นวิว อำเภอบ้านไร่โดยรอบครับ เขาอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้นะครับที่บอกว่า มีต้นไม้เยอะเดิมทีมีต้นไม้เยอะครับทีนี้เขา มาขอตัด ไปเผาถ่าน อันนี้ที่มีเจ้าของนะครับ ที่ผมเช่า อยู่ เดี๋ยวผมจะมาติดแอร์ ได้เตรียมแอร์เข้าไปข้างในแล้วครับ นี่ ผ้าห่มหมอนมุ้ง เอาให้อุ่น ห่มผ้าให้อุ่น เดี๋ยวจะมาต่อแอร์ครับเราค่อยไปทำกับข้าวกัน มะกรูดก็อยู่ใกล้ๆนี้เดี๋ยวเอาใบมะกรูด ไป ทำแจ่ว ผมจะต่อท่อแอร์2ท่อครับเพื่อให้ อากาศด้านในมีความฉ่ำเย็นมากที่สุด แล้วก็รูดซิป ตรงไหนที่มีช่องอากาศเราก็ใช้ ผ้าครับผ้าอุด รูดให้มิดชิดครับ ท่อลมร้อนกับท่อดูดควรจะห่างต่อกัน อันนี้คือท่อดูดอันนั้นคือท่อลมร้อน ไปเปิดแอร์ด้านในกันครับผม นี่ครับ ไฟพร้อมฟืนพร้อม ผ้าห่ม จริงๆก็เป็นวิวที่มีบรรยากาศดีครับถ้าเราเอา ด้านหน้าเต็นท์ออกทางนี้เราจะมองเห็นวิว เราสามารถใช้รีโมท เปิดได้หรือไม่ก็ใช้สัมผัส บริเวณหน้าเครื่อง ปุ่มเปิด โหมด เย็นแห้งพัดลม เพิ่มลดอุณหภูมิ เพิ่มลด ระดับพัดลม หน้าจอดิจิตอลบอกสถานะว่าอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่ อันนี้เช่นกันครับผมจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศา สามารถ เพิ่มลดอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาสูงสุด 30 องศาครับ สามารถ จะใช้อันนี้เมนวลครับ ก้มเงย สายแอร์ ไปด้านใดด้านหนึ่ง ใช้รีโมทครับ กินไฟอยู่ที่ 1,030 วัตต์ ขนาด 8,000 BTU ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับ อุณหภูมิด้านนอกเต็นท์ 34 องศา อุณหภูมิตั้งไว้ 25 ถ้าเผื่อ อุณหภูมิลดต่ำลงได้ที่ประมาณใกล้ๆ 25 องศา คอมเพรสเซอร์ด้านหลังเครื่องจะหยุดทำงานจะมีพัดลมออกมาเฉยๆ ช่วงนั้นก็คือแอร์จะไม่กินไฟ ถ้าเราไม่ให้อากาศเข้านะครับแอร์จะตัดได้ อยู่บ่อยๆทำให้ประหยัดไฟ อยู่ในความเย็นบังคับให้อยู่ในเต็นท์ขนาด 5 คนนอนครับ อุณหภูมิตอนนี้เริ่มลดลงเรื่อยๆครับเย็นฉ่ำมากๆตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงนะครับว่า จะมีความหนาวเย็นขนาดไหนครับเตรียม ผ้าห่มพร้อม <coughs> ช่วงนี้เป็นไข้หน่อยนะครับเนื่องจากว่า มีอาการ คันคอตั้งแต่ผมไป แคมปิ้งที่จังหวัดสระบุรีครับอากาศร้อน <coughs> ทีนี้มีอาการไอ ไม่หยุดประมาณ1 อาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปกับทำกับข้าวด้านนอก กับเมนู ซอยจุ๊ครับ ผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำเมนู ซอยจุ๊เนื้อวัว สดๆแล้วก็ ตับสดๆครับ ก็จะมีพวก เพี้ยดี เครื่องปรุงไม่ยากครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมกัน กับวันนี้บรรยากาศ หลังบ้านครับ ก่อนอื่นมาทำ เป็น น้ำจิ้มซอยจุก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงด้านล่างก่อนครับ ใบมะกรูดก็ เด็ดมาจากหลังบ้านเมื่อกี้ ซอยหอมแดงครับ ก่อนอื่น ใส่เพี้ยเข้าไปครับ เพี้ยสดๆ ตามด้วย พริกป่นครับ ตามด้วยผงนัวชูรสครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ให้เนื้อเหนียวๆข้นๆ น้ำปลาครับผม น้ำปลา ใส่ดี สัก1ช้อนโต๊ะก่อนครับ ดี คนให้เข้ากัน เรามาหั่นหอมแดงใส่ครับ สูตรนี้จะไม่ใส่มะนาวครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับใบมะกรูดหั่นฝอย หอมแดงเข้าไปครับ เดี๋ยวมะกรูดหั่นฝอย แค่นี้ก็ เป็นอันน้ำจิ้มซอยจุ๊ เสร็จเรียบร้อย มาเตรียมหั่น เนื้อสดตับสดครับ เนื้อ เอาส่วนที่เป็นเอ็นออก ส่วนที่เป็นเอ็นจะเหนียวครับเช่น ตัวนี้เราจะต้องลอกออก ซอยบางๆพอคำครับ เรายังมีตับอยู่นะครับ บางคนก็สามารถ นำไปคลุกได้เลย แต่ผมจะยังไม่คลุกเนื่องจากว่าถ้ากินไม่หมดสามารถเอาไปทำเมนูอื่นได้ครับ ตามด้วยตับครับ ก็จะหั่นประมาณครึ่งเดียว เนื้อส่วนหนึ่งเก็บไว้ซื้อมาครึ่งโลครับ เนื้อโลละ260 บาท ทีนี้เรามาจัดเรียง ให้สวยงาม เตรียมไปก่อนครับ ถ้าไปกินที่ร้านก็ แพง ตับไว้ตรงกลาง แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผมกับเมนู ซอยจุ ตับสดเนื้อสด เพี้ยดีขมๆครับ อากาศ ชิวๆครับผม มากินด้วยกันครับ ได้แล้วครับผมมากินด้วยกันครับทีนี้ ขั้นตอนแรกก็ เนื้อสดก่อนครับผม สดเลยครับ เข้าไปเลย น้ำจิ้มครับ นี่ครับผม ความสุข คนเราไม่เหมือนกันครับผม สุขบางคนได้ไปเที่ยวสุขบางคนได้กิน สุขบางคนได้ธรรมชาติ สุขบางคนได้ใช้ชีวิตแบบ ชนบทชนบท อะไรก็ได้ง่ายๆครับผม ผมเองเป็น เกิดจาก ภาคอีสานโดยแท้ครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ดินแดนถิ่น เจ้าพ่อพญาแลครับ กินข้าวกันครับผมแล้วก็ได้อาบน้ำอาบท่าเย็นๆ เข้านอน พรุ่งนี้เช้าประชุมสภา หลังจากนั้นเดินทางเข้า <coughs> กรุงเทพ วันเสาร์อาทิตย์มี งานบวชครับ หลังจากเสร็จงานบวชวันอาทิตย์ เดินทางมาที่บ้านไร่เก็บของขึ้นรถ เดินทางไปที่ อำเภอด่านช้างแต่แคมปิ้งบนรถกันครับผม ไปกินข้าวกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มครับ เรามองจากด้านบน ก็ลงไปด้านล่างก็ สวยงามตามท้องเรื่อง เริ่มมืดแล้วครับเมื่อกี้นี่ ตกใจครับแอร์ตัดไปเฉยๆอยู่ดีๆก็ นิ่งเงียบ ผมก็เลยไป ดูที่ปลั๊ก ว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ ไปดูปลั๊กครับเมื่อกี้นี่ นี่ก็พอมืดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก่อนเอาต้นไม้เต็มครับ ปลั๊กตัวนี้ครับ คือคล้ายๆกับ มันวอกๆแวกๆมันบุ๋มเข้าไป ช็อตหรือเปล่าไม่รู้เขาเลยว่าสายที่เดินมาก็ไม่ได้มาตรฐานอยู่นั่นน่ะสายใหญ่ แต่ทีนี้ปัญหาคือ มันบุ๋ม คล้ายๆกับมัน spark ทำให้แอร์ ผมก็เลยเดิน สายไฟไปเสียบในบ้านใหม่ ดูความเย็นว่าทำงานได้ปกติหรือไม่ครับ ตั้งอุณหภูมิไว้ 25 ลองลดลง 24 23 22 21 อันนี้ก็โลโอไฮครับ อุณหภูมิด้านนอก 29 องศา อุณหภูมิตั้งด้านใน 21 ตั้งให้ฉ่ำขึ้นครับ นี่ครับประมาณอย่างนี้ครับที่นอนผมคืนนี้ ธรรมชาติถ้าไฟตกบ่อยๆคือมันจะทำให้ แอร์กระชาก ลองปิดเปิดใหม่ครับ เหมือนคอมยังไม่ทำงาน ครับต้อง สาเหตุเกิดจาก ไฟตกด้วย แล้วก็ไปเปิดแอร์ ในบ้านอีกตัวหนึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้มัน เป็นแอร์เคลื่อนที่แบบใช้ นอกบ้าน กว่ามันจะคอมมันจะตัด มันทำให้ ไฟ overload ครับ มันเลยไม่เย็นพอไปปิดแอร์ด้านในปุ๊บฉ่ำขึ้นมาทันทีแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ28 องศา ตั้งไว้21ต้องไปเพิ่มอุณหภูมิแล้วครับทีนี้หนาวครับ ให้ประมาณ25เดี๋ยวไปนั่งข้างนอกกันต่อครับผม พอดีเรายังไม่เข้าแอร์ครับ เราต้องหาที่แขวนไฟ นี่ พอได้ครับผม ประมาณนี้ครับคืนนี้ เรายังกินข้าวข้างนอกอยู่นั่งเล่นๆชิวๆไป ครับบางครั้งการที่ เรามานอนนอกบ้าน กางเต็นท์นอนนอกบ้านก็ทำให้ รู้สึกว่าเรา ได้มีการแคมปิ้งอยู่ตลอดเวลาครับ ด้านหลังครับ เปิดไฟก่อนนะครับผม ก็ <coughs> ด้านหลังนั้นเป็นภูเขาครับ ถ้าบางที คนปลูกบ้านนี่อีกหลังหนึ่งก็ มองวิวได้เหมาะครับ ไฟ แถวด้านล่างครับ อันนี้จะเป็นงาน ศาลเจ้าพ่อคลักอีกประมาณสัก 2-3 วันครับ สักครู่คงได้อาบน้ำอาบท่าครับผม นี่ครับ นั่ง ชิวๆแบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งครับเดี๋ยวเปิดแฟลช หน้าตัวเอง คือบรรยากาศเต็นท์ที่เรานอนนะครับ วันนี้ดวงจันทร์ขึ้น สวยงาม นู่นครับ ดวงโตแดง ฝั่งนั้นเป็นภูเขาครับ เราอยู่บนที่สูงก็ จะเห็น ด้านล่างเป็นไฟ ดวงจันทร์บนท้องฟ้าครับ วันนี้ เปิดแอร์นอน เย็นสบาย ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มครับ ก็ได้เวลาพักผ่อน อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ พรุ่งนี้อย่างที่เคยบอกครับว่า มีประชุม สภาช่วง 10 โมงเช้านะครับ เสร็จบ่ายๆทีนี้ก็ต้องเดินทางเข้า กรุงเทพ งานบวช2 วันวันอาทิตย์เดินทางกลับมา แคมปิ้งอีกทีหนึ่ง คอยติดตามวันอาทิตย์ครับว่าผมจะไปแคมปิ้งที่ไหน สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ